มื้อนี้เป็นมื้อสร้างรายได้ เก็บยางสดไปขายโลละซาวสองบาทพี่น้องเอ้ย ลงคักลงแน่ตั้งว่าสามบาทอรด ข้อยละเสียดาย หันมันพอดีแล้วว่าหัน สี่โลร้อย บ่ได้บ่ได้ซีเรียสเครียดอิหยังเลย บัดทีนี้ติมันซีเรียสเด้บัดมันโลละซาวสองบาท ยังสิลงไปอีกอยู่เพราะว่าบัดน้ำมันน่ะนะมันคือบ่ลงเนาะพี่น้อง ต้นออกก็ออกต้นละสามโปสี่โปมีดเดียวเต็มโป ต้นบ่ออกหั้นนะ ขีดฮอดง่าเข้าก็บ่ออก หน้าตายพี่น้องถ้าบ่หน้าตายสิไคอยู่ เห็นน้ำมันดีโพดยางก็ได้ ใส่ปุ๋ยปีละสามหมื่นสี่หมื่น หน้าตายหมด ขนาดบ่ได้ทายาเดะนี่ เราก็มาทายาได้สองสามปีนี่ ยางได้ยี่สิบสองปีแล้วป่ายางป่านี่ ยี่สิบสองปีนี้เราก็มาทายานี่ปีที่สี่ เห็นเขาเจ้าทาออกหลายก็เลยทานำเขาเจ้า ก็เขาบ่อยากกินโดน อยากกินบัดเฒ่า บ้านเฒ่าอยู่พี่น้อง ยางสิหมดแล้ว เดี๋ยวสิได้โค่นแล้ว อีกดีบ่เกินห้าปีหกปีก็ได้โค่นแล้วครับ พี่น้องโค่นแล้วบ่ของพี่น้อง ผู้ใดสิโค่นบ่มีพ่อค้าโทรมาได้ครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ ซื้อไม้ ซื้อต้นมันให้ ต้นมันใหญ่ๆ ต้นน้อยบ่ซื้อเด้อครับ ขาดทุน เพราะว่าเคยลุบมาแล้ว ลุบเป็นแสน ถ้าต้นใหญ่คือของขาน้อยนี่ซื้อเลยครับไร่ละสามหมื่น ทั้งใหญ่ทั้งยาว ความยาวไม่ต่ำกว่า สามสิบ เมตร ครับ แปลงนี้สิบเก้าไร่นาแปดหมดทุกต้นครับผม